ปัจจุบัน อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอาหารและเวชภัณฑ์ ทั้งเพื่อจำหน่ายภายในประเทศ และเพื่อการส่งออก มีความจำเป็นต้องขอการรับรองมาตรฐาน GMP BRC AIB และรวมทั้งอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับที่พักอาศัยเช่น โรงแรมหรือรีสอร์ท มีบทบาทสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมาก เพื่อให้การดำเนินงานของอุตสาหกรรมต่างๆ ให้ได้มาตรฐาน มีความสะอาดและปลอดภัยต่อผู้บริโภคและผู้รับบริการ ผู้ประกอบการจึงต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดและมาตรฐานต่างๆ รวมทั้งมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องดำเนินการป้องกันกำจัดแมลงและสัตว์พาหะในอุตสาหกรรมดังกล่าว การเพิ่มสมรรถนะให้ผู้ปฏิบัติงาน ส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพในการควบคุม ป้องกัน ประกอบกับการเลือกใช้เทคนิคการควบคุมที่หลากหลาย และลดปริมาณการใช้สารเคมีกำจัดแมลงและสัตว์ลงได้ สามารถช่วยประหยัดงบประมาณ ลดการสูญเสียของผลิตภัณฑ์ ซึ่งเกิดการปนเปื้อนจากแมลง รวมทั้งสนับสนุนระบบคุณภาพต่างๆ ซึ่งจะส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากประเทศไทย สามารถส่งออกสู่ตลาดโลกได้อย่างภาคภูมิใจ ศูนย์วิจัยร่วมภาครัฐและเอกชน คณะเทคโนโลยีการเกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จึงได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เทคนิคการจัดการแมลงและสัตว์พาหะแบบบูรณาการ ตามมาตรฐาน GMP รุ่นที่ 2 ซึ่งเกิดจากเสียงตอบรับของผู้เข้าอบรมเป็นอย่างดีในรุ่นแรก
อบรมเข้าใจง่ายและได้ความรู้ใหม่ใหม่มากขึ้นเยอะเลยค่ะ
นำความรู้ที่ได้นี้ไปพัฒนาองค์กร
ทำให้การอบรมรุ่นที่ 2 จึงเกิดขึ้น โดยได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ อาทิเช่น รองศาสตราจารย์ ดร.อดิศร เศวตวิวัฒน์ อาจารย์ประจำวิชาเทคโนโลยีการหมัก ซึ่งมีความเชี่ยวชาญพิเศษด้าน จุลชีววิทยาของอาหาร ปัญหาการสุขาภิบาลในอาหาร ตรวจหาแบคทีเรียก่อโรคในอาหาร สุขลักษณะส่วนบุคคล การใช้ระบบ GMPS และระบบ HACCPS ในโรงงานผลิตอาหารและโรงอาหาร ดร.จรงศักดิ์ภูมินวล นักวิทยาศาสตร์ระดับเชี่ยวชาญ คณะเทคโนโลยีการเกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งมีความเชี่ยวชาญพิเศษด้าน การควบคุมแมลงศัตรูพืชอย่างปลอดภัยด้วยไอน้ำสมุนไพร เทคโนโลยีการเคลือบเมล็ดพันธุ์ด้วยสารสกัดพืช เพื่อป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช การแปรรูปและสร้างมูลค่าทางการเกษตร ดร.ชัยวัฒน์ จันพิทักษ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทกรีนอโกรไซจำกัด ผู้จัดการทั่วไปบริษัทสหยูนิคอร์กรุ๊ปจำกัด ซึ่งมีความเชี่ยวชาญพิเศษด้าน การตลาด ระบบการควบคุมแมลงและสัตว์พาหะ การควบคุมกำจัดแมลงและสัตว์พาหะแบบผสมผสาน IPM ควบคุมแมลงและสัตว์พาหะนำโรคในอุตสาหกรรมผลิตอาหาร ควบคุมแมลงและสัตว์พาหะนำโรค ระบบ IPM สำหรับอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์อาหาร นี่จึงถือเป็นโอกาสเพิ่มสมรรถนะเพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับชีววิทยาของแมลงและสัตว์พาหะ รวมทั้งเทคนิคการป้องกันกำจัดแมลงและสัตว์พาหะ โดยใช้หลักบูรณาการอย่างถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลเพื่อความปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงาน ผู้รับบริการและสิ่งแวดล้อม ซึ่งคุณไม่ควรพลาด กิจกรรมอบรมจัดขึ้นในวันพุธที่ 20 กรกฎาคม 2565 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting พร้อมรับใบประกาศนียบัตรหลังจบการอบรม บุคคลธรรมดาก็สามารถเข้าร่วมการอบรมได้ สนใจเข้าอบรมสามารถสมัครได้ที่ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้ผู้ประกอบการไทย ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ของประเทศไทย สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก